สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริมาศวศินพาณิชย์ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายณฬาธิพัทธ์วศินพาณิชย์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศค่ะ ค่ะสำหรับนะคะความภาคภูมิใจนะคะของลูกชายเนาะตั้งแต่แรกนะคะที่โรงเรียนยังไม่ได้เข้าโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้านะคะ ลูกชายก็มีพฤติกรรมด้านลบเช่นนะคะ การการไม่ ไม่ช่วยงานบ้านพ่อแม่นะคะ การไม่ทำการบ้าน เล่นแต่เกมไม่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ มีการพูดไม่เพราะอย่างนี้นะคะ พูดไม่เพราะกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนๆนะคะ ทีนี้พอโรงเรียนนะคะเข้าโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าก็ปรากฏว่านะคะ น้องมีพฤติกรรมด้านลบเนี่ยลดลงนะคะ เช่นนะคะ เช่นพูดดีขึ้นนะคะ พูดมีครับมีอะไรนะคะ แล้วก็มีการกลับไปบ้านเนี่ยต้องไปทำงานบ้านช่วยแม่ เพื่อที่จะมาลงบันทึกสมุดความดีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไปกวาดบ้านช่วยแม่นะคะ ไปล้างห้องน้ำเนี่ยค่ะ เก็บของเข้าที่ได้เรียบร้อยนะคะ รู้จักพับผ้านะคะ พับที่นอนนะคะ พับที่นอนช่วยแม่นะคะ ก็นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการดีๆนะคะ ของโรงเรียนรักษาศีลห้าของโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศนะคะ ที่เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ส่งเสริมให้เด็กๆทำตั้งแต่ที่โรงเรียนทำความดีที่โรงเรียนแล้ว ยังไปสืบเนื่องไปถึงที่บ้านด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองเองนะคะ ก็ประทับใจนะคะ ประทับใจขอบคุณคุณครูนะคะ ขอบคุณคุณครูโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศทุกคนนะคะ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนนะคะ ช่วยจัดกิจกรรมดีๆ ที่ให้ลูกชายครูอูมเนี่ยนะคะ ให้ลูกชายเนี่ยไป รู้จักรู้จักมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น รู้จักรับผิดชอบตัวเอง รู้จักรับผิดชอบครอบครัว มีการพูดที่ดีขึ้นนะคะ มีการพูดครับพูดพูดที่มีความสุภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่คือความประทับใจจริงๆนะคะ จากใจนะคะ ขอบคุณโครงการนะคะ ขอบคุณโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้ามากค่ะ ขอบคุณค่ะ